เอานี่ลงเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ผักหวานนะครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ แบบมันอ่อนเลยพี่น้องเนี่ย แนม พุ้นนะ หักแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเลย เอาลงไปครับ เมนูหากินยากครับพี่น้อง มันก็แซ่บสุดเท่านั้นล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้เมนูแซ่บๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีกมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง ผมได้เห็ดขอนมาครับ แล้วก็มีผักหวาน มีไข่มดแดง นี่ครับพี่น้อง มีผักอีตู่ มีบักบวบ บักอือหน่อยพร้อม นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาแกงมื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้แกงนี่แหละ ตามที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง มา มา มานี่ มาลงมือกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นน้ำยานางนะครับพี่น้อง ผมคั่นมาแล้วเรียบร้อย ต้มเดือดแล้วล่ะ เอาเลยครับ อ่ะ นะครับ เริ่มใส่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกสดคือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้อง แล้วก็มีตะไคร้ซอยนะครับ คือกันกับเครื่องแกงหน่อไม้ทั่วไปนั่นแหละครับ มื้อนี้นั่งอยู่ในบ้านเด้อนะครับ พอดีเพิ่นเปิดเพลงมันเสียงดังนะครับ ก็เลยเฮ็ดอยู่ในบ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์ อ่ะ นะครับ พอแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมเอาเห็ดลงไปก่อนเลยครับ โอ้ย เฮ็ดแนวกินกินข้าวก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปเฮ็ดงานแล้วล่ะนะครับ โอ้ ได้มาหลายเติบเลยครับพี่น้องนะ แกงใส่หลายๆอย่างมันจั่งแซ่บนี่ อ่ะ ใส่ลงไปครับ แล้วก็มีนี่ครับพี่น้อง น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า อ่ะ ใส่ลงไปก่อนเลยครับ เข้มอยู่บ่ยักเนาะ เอาซ้ำนี่ก็สักก่อนครับ นี่นะครับ บ่ได้ยากจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเฮ็ดแบบ เอาแบบวิธีรวบรัดเนาะพี่น้องเนาะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วล่ะ นี่ เห็ดสุกนี่ก็ได้การแล้วเด้นี่ครับพี่น้อง เอา ถ่าจะเข้าครับ ถ่าน้ำเดือดจะเข้าครับ หม้อก็เดือดคักแล้วเด้อบัดนี้ครับพี่น้องนะครับ อ่ะ เอาบักอืออ่อนกับบักบวบลงไปก่อนนะครับ ตัวนี้มันสิสุกยากนะครับ สุกที่ เดี๋ยวผักหวานเอาลงทีหลังนะครับ แป๊บเดียวก็สุก เอานะครับ ใส่ลงไปครับ คราวเดียวก็ได้กินครับพี่น้อง บ่โดนได้นี่ เอานะครับ ขอแค่เห็ดสุกก็ได้การละ นี่นะครับ ปรุงเลยก็แล้วกัน ผงนัว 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 หนึ่ง สอง สาม เอา พอ <laughs> ไอ้ที่เหลือนะครับ เหลือตั้งแต่น้ำปลาเท่านั้นละ นัวบ่นัว เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลาเอาครับ นี่นะครับพี่น้อง ตั้งแต่เห็ดขอนก็เต็มหม้อแล้วได้นี่นะครับ อ่ะ บาดนี้ผมก็สิเอานี่ลงเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ผักหวานนะครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ แบบมันอ่อนเลยพี่น้องเนี่ย แนม พุ้นนะ หักแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเลย เอาลงไปครับ ใส่ผักหวานครับ โอ้ย โอ้ย ฮ้อน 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 <laughs> อ่ะ จับหัวหม้อกัน หม้อสิขวมใส่ โอ้ย ลูกโดดครับพี่น้อง เอาลูกโดดลงไปเลย ให้มันสิสุกๆ แน่บักพริก นี่นะครับ อ่ะ สุกแล้วล่ะครับพี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวผมชิมมันก่อน เป็นจั่งใด บ่ทันนัวปานใด เอ้า ใส่น้ำปลาลงไปบาดนี้ครับ พอครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักอีตู่นะครับพี่น้อง แล้วก็นี่เลยครับ ไข่มดแดงนะครับ เอาใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป เอานะครับ นี่นะครับ แล้วเรียบร้อยแล้วนี่ครับพี่น้อง มานะครับ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเว้ยนะครับ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้อนี่นะครับ เมนูหากินยากครับพี่น้อง มันก็แซ่บสุดเท่านั้นล่ะครับ เบิ่ง เบิ่ง ผมสิเทลงเบิ่งบาดนี้ครับพี่น้อง มันจะเบิดถาดบ่น้อนะครับ เอา เทลงไปเลยครับ ป๊อดนะครับพี่น้อง เต็มถาดพอดีนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ แกงเห็ดขอนใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงครับพี่น้อง ป๊อดนะครับ เอาครับ ป๊อด สมาฮ้อนมาเอาแต่ครับพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนแฮงอีหลีนะครับ เบิดมื้อเลยมื้อนี้ อู้ย ฮ้อนคัก มา มาครับพี่น้อง บาดนี้ แล้วเรียบร้อยแล้วเด้นี่นะครับ แกงเห็ดขอน ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง มีบักบวบพร้อม มาครับ ลงมือแล้วครับ เนาะ เอาแบบเทมาเต็มถาดเลยครับ นัว หอมปลาแดก บวบ ใส่บักอื้อหน่อยครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บ รอบก่อนนั่นแกงเห็ดเฟืองใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดง แซ่บคือกันครับ รอบนี้ เห็ดขอนบางเปลี่ยนลองเบิ่งครับ ใส่ผักอีตู่พร้อมนะครับพี่น้อง ไปซื้อแบบเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่ได้แล้วครับแนวนี้ ตัวนี้ลงทุนบ่กี่บาทครับพี่น้อง บ่ถึง ต้นทุนบ่ถึง200ทั้งเบิดนี่ครับ ไข่มดแดง100 เห็ดขอน30 บาท ผักหวาน30 บวบแน่บางนั้นบางนี้แน่200หน่อยๆนะพี่น้องเนาะ น้ำยานางกับขันเอง เป็นอาหารตามฤดูกาล ช่วงนี้ผักหวานจะออก มีผักหวานมีไข่มดแดง นั่นนี่ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย แห้งห่อน <coughs> แต่แห้งนั่งกินอยู่ในบ้านครับมื้อนี้ เพิ่นเปิดเพลง ย่านเสียงมันเข้านะครับ ก็เลยนั่งอยู่ในบ้าน อ๋อ เข้าท่าคักแท้เด้ครับพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดง นั่นเอเลีย เหงื่อออกแล้วบัดนี้ครับ อีกจักคำนะครับพี่น้อง <coughs> แซ่บคักมื้อนี้ ซดบักอึหน่อยใส่กับบักบวบ เหงื่อครับพี่น้องเอ้ย ป๊าดนะครับพี่น้อง แซ่บคักมื้อนี้ เมนู <coughs> แกงเห็ดขอน ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง มีบักบวบ มีบักอึ อึน้อยนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ยามมื้อแลงนะครับ ก่อนผมจะไปเฮ็ดงาน มีวิธีการเฮ็ดมาฝากพร้อมเด้อนะครับพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา สำหรับคลิปนี้คือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งแล้วมักถูกใจ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อนะครับพี่น้อง พอสิได้มีกำลังใจในการแบบหาเมนูแซ่บๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีก สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ